สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เราจะพาไปทำเมนูอาหารส่งพานนางฟ้านั่นเอง มันจะมีเมนูหนึ่งนะคะที่ทำยากไม่ใช่เมนูหนึ่งมีหนึ่งพานที่ทำยากชื่อของ พานเขาคือ Rare Cooking มันจะประกอบไปด้วยเมนูทั้ง 5 เลยนะคะ มี vegan taco apple pie แล้วก็เซราบี้นะคะ ผัดไทย ส่วนอันสุดท้ายนั้นคือลอดช่องนั่นเองนะคะแต่ละเมนูก็คือยังไม่เคยทำเลยนะคะ ซึ่งเราจะพาไปดูกันว่าแต่ละเมนูนั้นมีสูตรอะไรบ้าง แล้วก็ใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ เมนูแรกที่เราจะทำนะคะทุกคนคือลอดช่องนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ครัวที่ใช้ก็คือถ้วยเซรามิกอย่างเดียวเลยนะคะ ส่วนวัตถุดิบนะคะ มีแป้งข้าวไซรัปมะพร้าวเท่านี้เลยทุกคนง่ายมากนะ การทำแป้งข้าวนะคะ เราจะเอาข้าวไปใส่ใน mill เนาะไซรัปเอาอ้อยไปใส่ใน cheese press นะคะ ที่เอาไว้ทำชีสนมวัว จากนั้นนะคะก็ไปที่ครัวแล้วเอาทุกอย่างรวมเข้าด้วยกันทุกคน กดคลุกเลยครับ แล้วเราก็จะได้ลอดช่องของเรานั่นเองนะคะ เมนูที่ 2 นั่นก็คือ vegan taco นั่นเองนะคะ เมนูก็ไม่ยากนะ อันนี้ก็ง่ายเหมือนกัน ใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะตอร์ติญ่าหรอ แล้วก็ผักอะไรก็ได้กับซอสพริกศรีราชาแค่นี้ทุกคน แต่ว่าเราจะใช้ bok choy เนาะในคลิป การทำตอร์ติญ่านะคะ เอาแป้งอะไรก็ได้ไป sear กับกระทะ เราจะได้แป้งตอร์ติญ่ามานะคะ จากนั้นใส่รวมเข้าด้วยกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้คือกระทะนะคะ เหมือนกับแป้งตอร์ติญ่าเลย และเราก็จะได้ vegan taco แล้วจ้า เมนูที่ 3 นะคะทุกคนคือผัดไทยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้คือชื่อในเกมอ่ะ มันเขียนว่า frying pan มันคือกระทะที่อะไรอ่ะที่เขาก้นลึกอ่ะ เออ นั่นแหละที่วัตถุดิบนะคะ จะมี 4 ตัวด้วยกันนะ มีแป้งวีทกุ้ง อะไรอะเลมอน แล้วก็ผักอะไรก็ได้ แป้งวีทนี่ทำเหมือนกับแป้งข้าวเลยทุกคน เอาวีทไปใส่ใน windmill เนาะ กุ้งนะคะ เราตกได้เลยที่ฟาร์มของเรานะ เป็น pond ข้างๆนั่นเองนะ เรียบร้อยแล้วครับผม เราก็ใส่เลยครับ ทุกอย่างใส่กุ้ง ใส่เลมอน <laughs> ชอบแบบมันติดอยู่ที่ตรงเนี้ยเลมอนกับเมลอนอ่ะ เฮ้ย ไม่พูดดีกว่า วิงครับ ผัดไทย เดินทางมาถึงชามที่ 4 แล้วนะคะทุกคนเซราบี้นั่นเองนะคะ เป็นขนมอ่ะอินโดนีเซียนะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ เป็นกระทะเจีย แล้วก็มีวัตถุดิบนะคะ เกลือ gourmet salt ด้วยนะ ต้องเป็น gourmet ด้วยนะ และแป้งข้าวนะคะ น้ำตาล มะพร้าวอะไรก็ได้ อีกแล้วจบจ้าเท่านี้ วิธีทำเกลือกับน้ำตาลนะคะ ทุกคน เกลือนี่เอาเกลือไปใส่ใน mill เนาะ น้ำตาลก็เป็น อ้อยนะคะ เอาไปใส่ในมิลนะ หรือว่าจะซื้อที่ร้านแซมก็ได้ มาครับ ถึงเวลาของเรากระทะ แล้วก็สารพัดของคุกกี้ <laughs> จะเล่นมุกก็ยังไงขำมุกตัวเองให้ตายเหอะ มาเลยครับ วัตถุดิบทั้งหมดนะคะ รวมลงไปเลยและกดคลุกจ้า เรียบร้อยครับเซราบี้ มาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้วนะคะ ทุกคนคือแอปเปิลพายนะแอปเปิลพายในคลิปอะที่เราเล่นอะเราไม่ได้ทำเองนะ เพราะว่าเราผ่าน Harvest Festival มาแล้ว แล้วเขาได้แอปเปิลพายนะ จากกิจกรรมในไอ้มินิเกมในนั้นนะก็เลยเอานั้นเลยส่งเลยจ้า ง่ายๆ แต่ว่าเราก็จะมาบอกนะว่าทำยังไงเนาะอุปกรณ์เครื่องครัวนะคะก็คือเตาอบ 1 อัน วัตถุดิบมีแอปเปิลแป้งวีทเนยจะเป็นเนยเล็กหรือเนยใหญ่ก็ได้ สุดท้ายก็คือน้ำผึ้งเท่านี้เลยทุกคน 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็เอาไปอบนะ วัตถุดิบแต่ละชนิดนะคะ หาได้ไม่ยากนะแอปเปิลก็คือจากต้นที่เราปลูกไว้ในฤดูใบไม้ร่วงเนาะใบไม้ร่วงถูกแล้ว เนยนะคะ เอานมไปใส่ใน mason jar honey ก็เอา ดอกไม้ใส่ในบ้านผึ้งเท่านี้เลยครับ มาแล้วครับ ถึงเวลาของเราแล้วที่จะเอาทุกอย่างมาส่งนะจ๊ะ พานนี้ก็คือวุ่นวายมากแม่ เรียบร้อยครับ ได้จามูนะ1อันแล้วให้จามูไงประเด็นทำแทบตายแจกจามู ก็วันนี้จบแล้วนะคะสำหรับคลิปสอนทำอาหารคือค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดหน่อยแต่ว่าวัตถุดิบทุกอย่างเรามีแน่นอนนะ ที่เรามาส่งในฤดูใบไม้ร่วงเพราะว่าวัตถุดิบเราก็หาไม่ได้เหมือนกัน เอาละยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ